ครับผมสวัสดีครับวันนี้ ChaoKohGaming นะครับจะพาไปทำ quest นะครับลงดัน Bakonawa นะครับคือเป็นดัน บอสนะครับที่ไป drop ของทำประดับ Bakonawa Agimat Tattoo นะครับซึ่งเป็น quest ของ Port Malaya นะครับซึ่งผมเคยมีคลิปไปแล้วนะครับในการ ทำ quest ทั้งหมดของ Port Malaya นะครับต้องผ่าน quest Cautious Village ก่อนนะครับเป็น quest เปิดดันทุกดันของ Port Malaya นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปทำ quest ต่างๆที่ Port Malaya เนี่ยต้องผ่าน quest Cautious Village ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้จะมาเสนอ วิธีการทำ quest Bakonawa นะครับ ซึ่งที่ Port Malaya เนี่ยจะมีอยู่ดันอยู่3อย่างที่มีบอสอยู่3ตัวนะครับจะมี Bakonawa นะครับแล้วก็ บูวายานะครับคือ quest เคก็ทำลงไปให้แล้วนะครับแล้วก็ บางอันก๊อตนะครับ quest บอสโรงพยาบาลนะครับซึ่งหลักๆที่เขาจะลงกันจะมีอยู่2อย่างก็คือ บัวย่านะครับ ไอเคหีบบนหลังหีบทองนะครับแล้วก็ประดับอีกอันนึงก็คือ Bakonawa นะครับอันนี้นะครับที่ทำแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีใน patch นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ไป Port Malaya ก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับ คุยกับคนนี้นะครับ Village Chief นะครับ เดินมาคุยตรงนี้นะครับ NPC ตัวที่1นะครับคุยกับ Village Chief นะครับตัวที่1คุยเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เขาจะตามหานี่ครับ ที่ Lost Belonging นะครับก็คือที่บาโยอะไรก็ว่ากันไปนะครับทำเองไม่มีปัญหานะครับ เราจะได้ quest มานะครับ ทีนี้หา Lost Belonging นะครับจาก ทวิงนัทนะครับ โอเค เราก็ไปกำจัดมันนะครับ นะครับออกขวาวับมา มันจะมี item เนี่ยต่อเนื่องนะครับผมแนะนำให้เก็บมาสัก 17-18 อันนะครับนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับเจอแล้วนะฮะ ก็คือออกขวามามีมอนเยอะนะครับ buff ก่อนนะครับ เป็น demon นะครับ ไม่มีโล่กัน demon นะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ Lost Belonging นะครับ หนึ่งอันแล้วก็ครับหลังจากเก็บLost Belonging ครบประมาณ 17 อันนะครับ ก็มาคุยกับ NPC ตัวข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับตัวที่ 2 อยู่ตรงนี้นะครับ 266 279 ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ 266 นะครับ 26274 นะครับตัวนี้นะครับ missing person face นะครับตัวนี้ตัวที่2นะครับ แล้วก็ ตัวที่ 3 นะครับก็คือข้างๆกันตรงนี้นะครับ missing person son นะครับ คุยนะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 นะครับคุยกับคุณแม่นะครับ คนนี้นะครับ missing person mother นะครับ โอเค คุยคุณแม่เสร็จปุ๊บก็ลงมาคุยกับ Chief นะครับ ครับ Chief ก็จะให้เสื้อมานะครับ เอาไว้ warp มา ที่ Port Malaya ได้เลยนะครับ แล้วก็จะไปหา NPC อีกตัวนะครับ ก็คือ อยู่ที่ 289364 นะครับ นี่นะครับ ยัง Fortune Teller นะครับ คุยกับเขานะครับ เขาจะให้เราไปฆ่าลิงนะครับ ติ๊กบาลัง 15 ตัวนะครับ ชิวๆครับบอกว่าไว้ใจข้าได้เลยนะครับ ก็กลับไปคุยกับคุณแม่ฟอร์จูนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปคุยกับฟอร์จูนอีกครั้งนึงนะครับ นี่ครับ นะครับ เราก็จะได้ที่จับไอ้ติ๊กบาลังเป็นสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้5อันนะครับ พอเสร็จ quest นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็กลับลงมาคุยกับ Chief นะครับ Chief ก็จะให้ไปทำ quest นะครับ วางกับดัก5ที่นะครับ5จุดนะครับ แน่นอนนะครับเขาบอกแน่นอนนะครับ ครับ จุดแรกนะครับผม จุดแรกก็ลงมาได้เลยนะครับ นี่ครับเขาเดินผ่านปุ๊บแล้วตรงนี้ใช่ไหม ใช่นะครับ แล้วก็วางกับดักนะครับ โอเคนะครับ จุดแรก นะครับ จุดที่2แถวนี้นะครับ นี่ครับจุดที่2 241117นะครับ ตามนี้เลยนะครับ จุดที่2ก็คุยไปนะครับ จุดที่3นะครับเดินลงวับขวาละวับล่างนะขวาล่างนะครับ แล้วก็ ตรงแถวนี้นะครับ นี่ครับวางกับดักนะครับตรงนี้นะครับแถวแถว NPC Kovadi Worker นะครับ17887นะครับ คุยนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ถัดไปนะครับ แล้วก็มาจุดที่4กันนะครับ นะครับ ที่แถวกูมี่ Worker นะครับก็คือ1392122นะครับ แถวนี้นะครับ ก็คุยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับท้าย ขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ169176นะครับ ก็คุยนะครับ หลังจากนั้นนะครับแล้วก็กลับไปที่เมืองนะครับ ไปหา Chief Village Chief นะครับ เพื่อจบ quest ได้รับ EXP นะครับ1ล้านนะครับ base EXP 1ล้านแล้วก็ job 600,000นะครับ โอเคนะครับก็หลังจากวางกับดักเสร็จนะครับก็กลับมาคุยกับVillage Chief นะครับ คุยเสร็จเนี่ยก็คือเป็นการจบ quest นะครับสิ่งที่เราจะได้คือ Lesser Alchemist ครับ Lesser Alchemist นะครับแล้วก็ EXP 1ล้านแล้วก็ job อีก600,000นะครับสามารถกดคุย กดสูตรคูณ base คูณ job คูณได้นะครับเพื่อเบิ้ล EXP นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ผมก็จะกดคูณฟรีก่อนนะครับผมมีอยู่50นะครับ ก็กดคูณไปนะครับแล้วก็ ดูนะครับตอนนี้ EXP ผม 28.5 นะครับผมก็กดคุยนะครับปึ๊บเห็นไหมครับผมกดคูณปุ๊บผมได้มา1.7 ล้านนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ2เปอร์นิดๆนะครับ28.5 ใช่ไหมเมื่อกี้ได้มา 1.5 เปอร์ นะครับก็ได้มาประมาณ7นะครับ แล้วก็ job 1,020,000นะครับ ก็โอเคนะครับผมสมุดฟรีนี่ครับจบ quest แล้วครับผม ก็ เป็น quest ลงดันนะครับ ไปเพื่อไปทำประดับบานาโกะนะครับที่วัดบานาโกะนะครับ อาทิตย์หนึ่งลงได้ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไปลุ้นของทำประดับนะครับประดับปานาโกะอากิเมะทูนะครับผมวันนี้นะครับ ChaoKohGaming นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคนทำคลิปนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ